เขมรเนี่ย เป็นอยู่ในมณฑลของฉันนึกภาพออกไหม ทวายมริตนาวสีเนี่ยอยู่ในมณฑลของฉันนะฮะ ดินแดนทางตอนล่างนะฮะ ปัตตานีอะไรเนี่ยอยู่ในมณฑลของฉัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าพระองค์เมื่อขึ้นมาเป็นใหญ่พับเนี่ยพระองค์จะสามารถไหมที่จะ แสดงอำนาจปกครองดินแดนเหล่านั้นนะฮะไปปราบให้กษัตริย์เหล่านั้นส่งบรรณาการมา ถ้าทำได้สำเร็จก็แสดงว่าเป็นจักรพรรดิในทางปฏิบัติอย่างแท้จริงนะฮะแต่ถ้าสมมติว่ายังทำไม่ได้ก็เอาสิ่งอื่นมาเป็นเกณฑ์วัดเช่นมีแก้วมณีที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพระพุทธรูปมีช้างเผือกหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติบางประการที่เอามาใช้แต่จริงๆเนี่ยต้องวัดกันด้วยกำลังครับ ต้องไปปราบให้ได้ และปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็พอดีหมดเวลาก็คือว่า เราก็เป็นใหญ่อย่างสบายมากไปกลืนสุโขทัยมาไปตีเขมรเป็นประมาณว่ามาเฟียใหญ่ อยู่ในพื้นภูมิภาคนี้ จนกระทั่ง พระเจ้าตะเบงชเวตี้ย้ายราชธานี จากตองอูมาอยู่หงสาวดี นึกภาพออกไหมฮะ แล้วพระเจ้าตะเบงชเวตี้ท่านก็จะเป็นจักรพรรดิอีกเหมือนกันแต่เป็นน้องใหม่มาแรงท่านก็เริ่มตีวงของท่าน ประมาณว่าขอบเขตสักแค่ไหน เริ่มเห็นไหมและคนที่มาตีวงตรงนี้ชัดขึ้นคือพระเจ้าบุเรงนอง เอากันชัดๆปรากฏว่าไอ้วงของบุเรงนองกับวงของ อยุธยาเนี่ยมันมาซ้อนทับกัน นึกภาพออกไหมมันมาซ้อนทับกันในเขตเชียงใหม่ในเขตทวายมริตนาวสีเขตรัฐมอญโบราณ มันก็เกิดเป็นปัญหาว่าเกิดจักรพรรดิสององค์ในพื้นที่ที่ซ้อนทับกัน แต่มันมีกติกาอยู่อันหนึ่งว่าจักรพรรดิมีได้แค่องค์เดียวครับมีสององค์ไม่ได้ครับผิดกติกาต้องมีองค์เดียวเท่านั้น นะฮะ พระเจ้าบุเรงนองก็ไม่ค่อยสบายพระทัยนะฮะก็เลยขอช้างเผือกเรานึกภาพออกไหม คือขอสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ของพระเจ้าจักรพรรดิไอ้เราถ้าให้ไปก็เท่ากับยอมรับว่านี่เป็นจักรพรรดิอีกองค์หนึ่งนึกภาพออกไหมฮะแต่ความจริงมันมีผลประโยชน์เยอะแยะละเบื้องหลังการขอช้างเผือกนี่มีผลประโยชน์เยอะแยะ แต่ผมเพียงอธิบายให้เห็นว่า ท้ายที่สุดการเผชิญหน้าการเติบโตและการขึ้นมาเป็นใหญ่ของกษัตริย์อยุธยาเนี่ยขึ้นมาเป็นใหญ่อย่างเป็นรูปธรรมและสมจริงจริงๆของจักรพรรดิที่มีอำนาจอยู่ในมือและขยายอำนาจออกไปอย่างเป็นรูปธรรมให้เป็นที่ปรากฏ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็มาเจอกับจักรพรรดิอีกพื้นที่หนึ่ง ซึ่งมีความคิด concept ความปรารถนาความต้องการอันเดียวกันเลยที่จะแสดงตนเป็นจักรพรรดิอยู่ด้วยนะฮะแล้วเมื่อมาเป็นเสือสองตัวในพื้นที่เดียวกัน มันก็ตกลงกันลำบาก นึกภาพออกไหมฮะนะฮะก็เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างราชอาณาจักรหงสาวดีและราชอาณาจักรอยุธยาซึ่งโดยความคิดเบื้องหลังการต่อสู้คือต่างพยายามแสดงพระองค์ว่าใครเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่ใหญ่กว่าแต่ลึกลงไปกว่านั้นมีความขัดแย้งเชิงผลประโยชน์หลายส่วนและผลประโยชน์หลายส่วนที่ขัดแย้งนั้นก็ขัดแย้งขึ้นในอาณาบริเวณหรือพื้นที่หรือแมนดาล่าที่ซ้อนทับกันเอานะครับ concept ประมาณนี้ก็หมดเวลาพอดี
เต็มอิ่มทีเดียวนะครับผม แม้แต่ผมเองนะครับซึ่งนะครับ เคยอ่านเรื่องเกี่ยวกับอยุธยา มาบ้างนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าฟังอาจารย์สุเนตรทีไรแล้วได้ไอเดียได้ความรู้ตลอดเลยนะครับอะไรใหม่ๆ